หนุ่ม กรรชัยฝากบอกไม่ต้องสาระแนหลังชาวเน็ตคอมเมนต์ถึงลูกสาวน้องมายู หลายคนคงทราบกันดีว่าทางด้านหนุ่ม กรรชัยกำเนิดพลอยได้แต่งงานกับนางร้ายหน้าสวยเมย์ ปทิดา กำเนิดพลอยโดยทั้งคู่จดทะเบียนสมรสอย่างเงียบๆไม่เปิดเผยตั้งแต่ปลายปี 2555 พร้อมกับประกาศว่าทางด้าน สาวเมย์นั้นกำลังตั้งครรภ์ลูกสาวน้องมายูได้3 เดือนแล้ว ปัจจุบันต้องบอกเลยว่ายิ่งโตก็ยิ่งน่ารักสำหรับน้องมายูที่ตอนนี้ใครๆ ต่างก็หลงรักในความน่ารักความขี้เล่นอารมณ์ดีของน้องมายูอีกทั้งน้องมายูยังเป็นเด็กที่น่ารัก ฉลาดมากๆ เพราะน้องมายูสามารถทำงานกับพ่อหนุ่มได้อย่างมืออาชีพ โดยเป็นผู้ช่วยพิธีกรในรายการได้อีกด้วย ล่าสุดทางด้านเมย์ ปทิดาได้ออกมาโพสต์รูปภาพของลูกสาวน้องมายู ที่ได้แต่งตัวเลียนแบบตุ๊กตาดังในซีรีส์ยอดฮิต Squid Game ซึ่งก็ได้มีชาวเน็ตรายหนึ่งเข้ามาคอมเมนต์เหน็บเอาไว้ว่า อ้าวไหนบอกว่าเด็กไม่ให้เลียนแบบไงหึหึ ต่อมาทางด้านหนุ่ม กรรชัยได้ตอบกลับผ่านรายการข่าวใส่ไข่โดยได้ชี้แจงเอาไว้ว่า น้องมายูร้องเพลงในเกมได้แต่ผมก็ไม่ได้ให้เขาดูนะเขาเห็นมาจากติ๊กต็อกแล้วบอกแม่ แม่เขาเลยไปตัดชุดมาให้ซึ่งจริงๆตุ๊กตาตัวนี้เด็กเกาหลีเขาก็ชอบกัน มันมีอยู่แล้วจริงๆ ก่อนจะทิ้งท้ายแบบจุกๆไว้ว่าไม่เป็นไรหรอกลูกผมผมดูแลได้คุณไม่ต้องมาสาระแนเรื่องลูกผมหรอก